หนูกำเมื่อกี้กำแน่นเลย
พอกำมันเป็นอย่างนี้ เวลาห่วงไปมันจะไม่ตรงคุณแค่ประคอง ประคอง แล้วก็
เออ
ตีตีตี
อธิบายอย่างเมื่อกี้
ก็ใช่ฮะหมายถึงว่าถ้าเราหมุนขวาไปซ้ายเอวข้างขวาจะเป็นตัวเร่งเนี่ย เร่งให้เร็วเราก็ใช้เอวข้างขวาเป็นตัวตัด แล้วก็ชะลอ แล้วเอวข้างขวาเป็นตัวบังคับ
ชะลอชะลอก็คือชะลอไง
ให้มันเบา
หมายถึงว่า
คือเอวเราก็จะหมุนช้าลงแล้วไง
อ๋อ
เพราะเอวเราเป็นตัวบังคับห่วง
อ๋อ
ถ้าคุณไม่ใช้เอวห่วงมันจะไม่วิ่ง ถ้าไม่ใช้เอวเนี่ย
ค่ะ มันจะไม่ตก
ใช่เพราะเอวคุณไม่ขยับไง เพราะมันไปได้เพราะว่าเอว เพราะนั้นเอวนี่เป็นตัวบังคับห่วง เพราะนั้นถ้าคุณหมุนขวา ไปซ้าย เอวข้างขวาจะเป็นตัว ห่วง คุณใช้ความรู้สึกว่าพอมากระทบทางนี้คุณไป แต่ถ้าห่วงมันยังไม่มากระทบแล้วคุณไป
คิดถึงจาริชชี่
มันจะไม่ตรง จังหวะ
ค่ะ
มันจะไม่ตรงจังหวะ
ต้องให้ห่วงรอเราก่อน
ใช่เพราะว่าต้องให้ห่วงมันสมดุลก็คือเวลาห่วงมากระทบคุณตัดไป ถ้าให้ห่วงมันเร็วคุณก็เร่ง เร่งเร่ง เร่ง ถ้าให้ห่วงช้าคุณก็เร่งช้า แต่ตรงนี้หยุดไม่ได้ งั้นเอวคุณต้องทำงานตลอดเวลา
ก็เอวอย่างเดียว
ใช่ใช้เอว
หมุนหมุนจะหมุนตัวหมุน
ใช่ถ้าคุณหมุนตัวไม่ได้คุณต้องใช้เอว
อ่ะต้องล็อกตัวเลยด้วยไหมคะล็อกตัวไหมหมุน
คุณ ไม่ต้องล็อก คุณปล่อยรีแลกซ์ ให้เอวคุณทำงานอย่างเดียว เหมือนตุ๊กตาหน้ารถเลยนะ
อ๋อ
ตุ๊กตาฮาวายอะติ๊ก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  เอวก็จะทำงาน
ลองมาอีกทีนึงค่ะสำหรับคนที่ เริ่มเล่น
สำหรับคนที่เริ่มเล่นนะคะ
ระวังข้างหลังด้วยค่ะ
ก็ ยืนนะครับแล้วก็หัวเข่า รีแลกซ์อย่า ไปตึงหัวเข่าอย่าตึง ไหล่ก็ปล่อยธรรมดา ประคองขึ้นมานะฮะแล้วคุณก็เอี้ยวไปทาง ที่จะใช้แรงหมุนแล้วคุณก็หมุน ปล่อยมือต่อเมื่อห่วงมือคุณไพล่มาทางซ้ายแล้ว
ค่ะ
คุณอย่าไปปล่อยระหว่างทางเพราะว่าแรงห่วงเนี่ยไม่ไหว คุณเอี้ยวไปแล้วคุณก็ปัดมาตลอดทางเลย
อ๋อใช่ใช่ อ๋อ
ปัดมาตลอดทางเลยแล้วก็ปล่อย
ค่ะ
แค่นั้นเอง แล้วเวลาเล่นเนี่ยเอวข้างขวาคุณก็ตัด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 ออกไปเนี่ยเบี่ยงออกไปเบี่ยงออกไป
พี่ไทนี่ค่ะแล้วก็พอเล่นได้แล้วเนี่ยจำเป็นจะต้องเพิ่มน้ำหนักห่วงไหมเพราะตอนนี้ห่วง ของเราหนักอยู่ที่ 2.4
ไม่จำเป็นนะ เพราะว่าอย่างหนึ่งที่ร่างกายรับได้ก็คือจะต้องรับ น้ำหนักที่พอดี เพราะว่าเพื่อสุขภาพในกระดูกของเราในระยะยาว เวลาเราทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันหักโหมอ่ะ ก็คือพยายามทำแล้วรู้สึกเราสนุกกับมัน หรือเราทนได้เพื่อที่จะโชว์ แต่ว่าผลที่มันตามมา ตอนที่เราใช้งานมากๆ มันจะเสื่อมเร็ว กระดูกเรามันเสื่อมอยู่แล้ว แต่ถ้าเราใช้ห่วงที่หนัก แรงกระแทก มันจะทำให้ กล้ามเนื้อของเราช้ำสะสมในระยะยาว แต่ถ้าเราเล่นเบาๆ เล่นต่อเนื่องนานๆ มันมีผลทำให้เราเล่นได้นาน แล้วก็ สุขภาพหรือกล้ามเนื้อของเราก็จะไม่ได้ถูกทำลายด้วย
กล้ามเนื้อก็จะแข็งแรง
กล้ามเนื้อก็จะแข็งแรง
ค่ะแต่ถ้าวันไหนอยากเล่นเร็วเล่นแรงก็หมุนให้มันแรงขึ้น
ใช่ไหม อย่างแรงก็
ค่ะ
ตอนนี้มันจะกระแทกเรามากขึ้นแล้ว
โอเค ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับ